อ่ะเอาแล้วครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ชมทุกคนครับผม เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเอาแมคโครมาเอาหินออกกันนะผมนี่หินเต็มเลยนะผม ก็อ่าถามว่าเอารถเกียร์ออกดันออกได้ไหมก็ได้ผมแต่ว่าแมคโครดีกว่านะผมแมคโครมันกว่าเยอะนะผม ก็ ไปเดี๋ยวเอาแมคโครลงไปขึ้นเทรลเลอร์อยู่ด้านล่างอะไรผมเดี๋ยวเราจะย้ายไปที่เมืองสามกันนะครับโอเค นะผมไปไปเดี๋ยวจบงานนี้ก็จะทำหออ๋อหอหอเก็บเงินแล้วผมหอเก็บเงินนะผม นะครับแต่ตอนนี้ลงไปก่อนนะผมช่วงนี้เราก็จะวนเวียนอยู่ถนนหมู่บ้านบ่อยนิดนึงครับผมบ่อยนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเร่งเอาให้มันเสร็จไวๆนะผม เร่งเอาให้มันเสร็จนะครับเออโอเคเดินไปตึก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 เดินไปเดินไป ตึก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 เดินไปแม่โอ้ยยางสาดเหรอวะ ตึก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 โอเคเร็วเร็วเร็วเออโอ้ยเดินโคตรช้าเลยอะไรวะ นะไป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 เอาให้ผมข้ามก่อนดิพี่ผมข้ามก่อนดิ เฮ้ยจะรีบไปไหนเนี่ยโอ้อะไรวะเนี่ยเออแม่โอเค ไม่รู้พี่แกจะรีบไปไหนครับผมเอออันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะจอดไปถึงไหนนะครับ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเอาหางลงก่อนแล้วกันนะปึ๊บไอ้พวกรถที่จอดอยู่ข้างบ้านไม่รู้มันจะจอดไปถึงไหนนะครับไอ้ไอ้ข้างข้างถนนเนี่ย นะครับโอเคเดี๋ยวเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์อะไรครับผมนะ เดี๋ยวไปเอาหินออกครับผมไปเอาหินออกนะครับผมหลังจากคลิปที่แล้วเรา reset กันตั้งนานยาวนานนะครับผม <laughs> อะไรของพี่แกครับเนี่ย เออโอเคเดินโอ้จะตกจะตกอะไรวะเนี่ย โอเคแม่โอ้เดินไปอีกเดินไปอีกเออเดินไปเกือบสุดเลยผมนะ แม่โอเคนะครับผม ครับ แมวยึบนี่ครับผมวางลงโอเคเรียบร้อยครับผมไปเดี๋ยวเราไปหน้างานเลยครับผมนะหน้างานครับผมไป โอ้เดี๋ยวผมว่าไปที่บ้านก่อนแล้วกันแล้วก็วิ่งไปหน้างานอีกทีหนึ่งครับผมไป ดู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  ไปผมวันนี้เอาหินออกครับผมวันนี้เอาหินออกนะครับ โอ้ บูนไปครับผมไปครับอ่าจะเช้าพอดีครับผมนะไปถึงก็เช้าพอดีแหละผมว่านะ โอเคจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วโอ้โห โอเคบูนบูนบูนนะผม บูนบูนบูนนี่นี่นี่วิ่งไปผมวิ่งไปหลุดแน่นอนครับผมหลุดแน่นอนครับแม่โอ้ยไม่ต้องห่วงมันหลุดอยู่แล้ว เออหลุดก็ reset ใหม่ครับผมหลุดก็ reset ใหม่ครับไม่ต้องห่วงครับผมไอ้หางบ้านนี่มันหลุดง่ายอยู่แล้วนะครับ โอเคครับผมแล้วก็วิ่งยาวไปเลยผมนะครับ ไอ้ โอ้โหเป็นไงล่ะถนนหมู่บ้านเราเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วผมนะ จากเป็นป่าโง่ๆผมนะ ช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหเป็นป่าอย่างโง่เลยผมนะ อี นี่เป็นไงล่ะ การจอดแมคโครอย่างถูกวิธีผมนะครับนี่เอาลงไปเลย แม่โอเคผม โอเคเออเล่นหินผมนะวันนี้มาเล่นหินนะครับ โอ้เล่นหินนะเล่นหินนะ ดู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 รอยมันดีฟมาเดี๋ยวโอ้โห เออโอเคตึ๊กตึ๊กดันไปเออดันไปดันขูดไปเลยผมนะดันขูดไปเลยนะครับ เออแฟบโอเคแล้วก็มาดูก่อนว่าเออมันเหลือเยอะไหมถ้าเหลือเยอะก็เดินมาอีกโอ้โหอะไรวะ ไม่น่าเดินมาเลยนะครับผม เออตึ๊ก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 โอเคผมเดินไปเดินไป นะผมวันนี้เล่นหินครับผมวันนี้เล่นหินนะครับนี่ใครไม่เคยเล่นหินก็มาดูได้ครับผมนะ เอามันมันมืดนี่หว่าผมนึกว่าจะสว่างนะครับผม โอเคผมเออเขาให้เอาหินออกไปไว้ตรงไหนวะ อ๋อโอ้นู่นเลยครับผมโอ้โห นู่นนะยกข้ามไปข้างบ้านลงนู้นเลยครับโอเคโอเคได้ได้ได้ โอเคไป ตึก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 ดันไปดันไปแฟโอเคแฟ นะผมดันไปนู่นแล้วผม เล่นหินครับผมวันนี้นะผมปื้อโอเคดูมองภายนอกกันหน่อยละกันครับผม แฟ โอเค แฟเอาตัวนี้ไปด้วยตัวนี้ไปด้วยเออเออยอ โอเคผมปื้อโอเคเออเอ้ยยอ โอ้โหเออนั่นแหละนั่นแหละ แวบเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ แวบเดินไปตึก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 โอเคดันไปผมแวบนี่ครับปื้อโอเคนะครับผม แวบนะครับผมแวบนะครับชิวๆสบายๆผมนะครับอืบนี่ครับ สบายสบายผมปื๊บไอ้ ดันไปดิ โอ้โหดันยากมากครับผม <laughs> โอเคโอเคมุมมองนี้ดีกว่าครับผมดันยากมากครับปื๊บโอเคนะครับผม โอเคอย่างนั้นแหละไปเดินไปตึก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 โอเค นะผมสบายสบายชิวๆครับผมนะปึ๊บนี่ครับปั๊บเอออย่างนั้นแหละ ถอยมาถอยมาแฟบนี่อย่างนั้นแหละ ปึ๊บโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้หนักพอสมควรนะผมหนักพอสมควรเลยนะทุกคน เออเออผมอยากให้แบบ แบบบิดบิดปั๊บให้ให้มันเอ่อข้ามข้ามไปตรงนั้นเลย <laughs> ได้หรือเปล่าวะเออโอเค ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรายกเอายกเอาก็ได้ผมยกเอาก็ได้ครับมันมันหนักเกินนะผมนะมันมันไม่หนักหรอกแต่เอ่อ แต่ตัวเกมมันทำไม่ได้นะตัวเกมมันทำไม่ได้ครับเออเนี่ยมันมันไม่หนักเออข้ามไปได้แล้วเออ ข้ามไปได้เฉยว่ะหนึ่งงานนะผมหนึ่งท่อนครับหนึ่งท่อนไปแล้วหนึ่งครับผม มาใครอยากเป็นท่อนที่สองผมมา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  ใครอยากเป็นท่อนที่สองมาดิมาดิอันนี้ใช่ไหมโอเคได้ได้ได้ ปึ๊บโอเคเออโอเคท่อนที่สองผมเอ้าไม่ไปอีก เออโอเคเออไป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 โอเคไปดิ โอเคเออเอาไปดิแม่ เออรู้สึกว่ามันมันจะติดกันนะผมต้องต้องเอาไปเอ่อลึกกว่านี้นะครับต้องเอาไปไกลกว่านี้ โอเคเอาไปไกลๆเลยเอาไปไกลๆเลยลูกพี่ อ่าอันต่อไปจะได้เอ่อลงไปอือตึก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 โอเคนะผม อือโอเคอืออย่างนั้นแหละ เออโอ้โหอะไรวะเนี่ย ปึ๊บนี่ครับผมโอเคเอาไว้ตรงนี้แหละนะผมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้บ้านี่มันเข้ากรอบนะกับเขาหรือเปล่าเนี่ยฮะเข้ากรอบกับเขาหรือเปล่าเนี่ย อ๋อมันเข้ากรอบกับเขาหรือเปล่าเข้าไปดิน้องโอ้โหอะไรพี่แกครับเนี่ย เข้าไปดิอืบนะเอา หนอ เข้าไปดิเออนั่นแหละ ปึ๊บนะผม โอเคนะผมชิวๆสบายๆผมนะครับอึบนี่ครับ โอเคงั้นแหละแวบอย่างนั้นแหละเออเออไม่รู้มันจะไปให้หรือเปล่าผมว่าไม่น่าไปหรอกครับผม เออไปอยู่นะไปอยู่นะนี่แค่เรากดลงมันก็ไปแล้วเออเนี่ยโอ้โห เป็นไงล่ะไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้ยกเลยนะผม ไม่มีการยกเลยนะผมเนี่ยถือว่าสุดยอดไปเลยนะ เออโอเคนะผม เอาหินเอาหินออกจากพื้นที่ทางครับผมเอาหินออกจากทางนะปึ๊บโอเค แม่ถือว่าดีใช้ได้เลยครับผมใช้ได้ใช้ได้อือเออ อันสุดท้ายครับผมอันสุดท้ายของวันนี้ครับผมนะ อือนี่ไงนี่ไงนี่ไงอือนี่ไง อืออ่ามาได้หรือเปล่าเกือบมาได้เกือบมาได้แล้วเกือบมาได้แล้ว อือเกือบได้แล้วอือเกือบได้แล้วอ่าเรียบร้อยโอ้โห เก่งชิบหายเลย <laughs> เก่งมากๆครับทุกคนครับแม่แล้วก็เกตครับผมนะ โอ้เหลือแล้วเดี๋ยวมันเหลือเวลาอยู่นะผมเกตนะผมนะโอ้โหแล้วมัน โอ้โหแล้วมัน แล้วมันไปปิดทางตรงนั้นทำไมโอ้โห คือเราต้องเดินอ้อมใช่ไหมเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับผมนะ แล้วไปปิดทางตรงนั้นทำเพื่ออะไรวะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า warp ก็มาอยู่ตรงนี้โอ้โห โอ้โหอะไรวะ warp ก็มาอยู่ตรงนี้โอ้โห เราจะไปปิดทางทำไมเนี่ย แล้วทำไมไม่ปิดทางนู้นวะอะไรของพี่แกครับเนี่ย แม่อะไรครับเนี่ยโอ้โห เนี่ยผมก็เป็นเอ่อท่อเอ่อเป็นถนนเส้นรองสุดท้ายแล้วผมนะเส้นรองสุดท้ายแล้วนะครับ ถนนเส้นนี้นะผมโอเค มันก็จะมีหินนิดนึงครับผมนะมีหินนิดนึงครับปื้อโอเคเราจะดันจากตรงนี้ไปนะผมก็สุดตรงไหนอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมทางเป็นแบบนี้อ่ะเฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ เดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะทุกคน เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหไปไปเดี๋ยวเราเกตไปครับผมนะถึงไหนก็ถึงนะถึงไหนก็ถึงนั้นแหละครับผมนะถึงไหนก็ถึงนั้นนะครับ ถ้ารถมันแรงถึงไหนก็ถึงตรงนั้นนะครับเดี๋ยวเอาแมคโครมาตักออกนะครับแต่ถ้ามันดันได้ได้เรื่อยๆเราก็ดันไปเลยครับผมนะดันได้เรื่อยๆก็ดันไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเออมันดันได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย โอ้ อยากให้ทุกงานเป็นอย่างนี้จริงๆดันได้เรื่อยๆเลยครับแม่โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมาดันต่อครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ